ใส่ก่อนวันไปทิปคืนหนึ่งไม่นานนินหวดเลย
เจ้าของน้ำหนักเท่าไหร่
110 โล
เจ้าของรถไหมตัวเล็กนะ <laughs> สวัสดีครับบอมคลิปที่3เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยทำรถเหนื่อยกว่าไหม
ทำรถเหนื่อยกว่า
เอาคันนี้เป็นของใครถามอีกทีหนึ่ง
ของเด็กของเพื่อน
ของเพื่อนแล้วทำไมเราต้องรีวิวเอง อ่ะ
ผมเป็นคนทำอ่ะ
เอาบอมเป็นคนทำ
ทุกอย่างผมเป็นคนทำ
หมดเลย ต้องบอกฮะ
ผมรู้
ผมรู้นะแรงไหมแรงไหม
แรง
ฮะ
นี่มีปัญหากับทิปตอนไปทำบุญ
<laughs> ทำไมอ่ะเขาว่าอะไรรถทำช่วงล่างกันอย่างเงี้ย
ใส่ชักใส่ได้สารพัด
นะ จริงไหมแล้วใส่ไหม
ไม่ใส่53
ชัวร์นะ
ล่างเดิม
นี่ถามก่อนบอมไอ110ตัวนี้กับตัวที่เป็นโฉมก่อนเนี่ยแรงเหมือนกันไหมหรือว่าตัวนี้แรงกว่า
ไม่เหมือน ตัวนี้แรงกว่า
ยังไงมันต่างที่ผมได้ยินมาตัวนี้แคมกับข้อหรืออะไรนะไม่เหมือนกันจริงไหมหรือว่าอะไรนะ
ไม่เหมือน
เหมือน
แต่
ชุดไฟ
ให้เขาหาเองดีกว่าเราบอกไม่ได้
ให้เขาเองเอาอีกแล้วเอา
เขาเราบอกไม่ได้
โอเคเอาเป็น110 LED
ดี
นะปีหนึ่งได้ยังนี่คันนี้บอม
ได้แล้วปีกว่าๆปีนิดๆ
ปีกว่าแล้วนะ
ปีนิด
อ่ะทำอะไรมั่งหลักๆคือเน้นไปทาง
ๆเครื่อง
อีกแล้ว
เครื่องอีกนะ
สภาพนี้บอมไม่ค่อยเอาเลยเนาะ
สภาพไม่ค่อยโอเคปาดบอกให้ทรงมันสวยๆขับให้
นี่เจ้าของลืมว่าเจ้าของน้ำหนักเยอะนี่ใช่ไหม
น้ำหนักเยอะ 100 กว่ากิโลด้วย
วันนั้นวันไปทริปบอมก็ขับไม่ใช่เหรอ
ผมครับ
เนาะพอได้ไหมไปได้ไหม
ได้
พอไปได้นะ
อยู่ชุดหัวเหมือนกันเลย
เอ้ยเอา110เอาคันนี้ไล่เบาไหมหรือไงบอม
เล็ก ไม่ไรเบารถบ้าน
รถบ้าน
สไตล์รถบ้านเลย
ขี่งานใช้งาน
ใช้งานทุกวัน
ถอดกระจกหนึ่งข้างล่าง
ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะเป็นดุมเจาะ110ปกติ
เอาทำอะไรมั่ง ดุมเจาะ
ข้างนี้เจาะ
ไหน
นี่ข้างนี้
แล้วข้างนี้ไม่เจาะป่ะ
ไม่เจาะ
เอาดุมเจาะข้างหนึ่งเทไหมนี่เทไหม
เท
ดุมเทนะทำไมเราเล่นดุมเทียมไม่ได้บอม
ไม่ชอบอันตราย
อันตราย
เทดีกว่า
แล้วเจาะแล้วมันไม่อันตรายเหรอ
เราก็เจาะแบบพอดีพอดีดิ
อ๋อเจาะพอดีพอดีนี่คือเจาะข้างเดียว นี่มันลงไปเยอะไหมนิดนึงดูนิดนึง
นิดนึงเอาสวยงาม
เอานิดนึงก็เอา
ไม่เล่นเยอะ
โอเคบอมขอบล้ออะไรเนี่ย
ไอ้โนโยโก
ฮะ
โยโก
โยโกเอาโยโกคู่หนึ่ง สีม่วงเลยนะ
นี่จกลมเมิน
จกลม
นี่จาก125คันของผม
แรงไหมแรงไหมแรงไหม
แรงแรงแรงอยู่แต่ไม่เคยรีวิว
<laughs> หยอกหยอก ฮะ
ไม่เคยรีวิวเลยมาก
ยังไม่เคยรีวิวทีนะคาบูแปงหัวฉีดใช่ไหม โอเคจานคือยังเดิม
เดิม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 มาเลย
เดิมหมดก็คือเจาะข้างเดียวเนาะ แล้วก็ โช้คหน้าอะไรเนี่ยบอม
ช่วงหน้าไม่ได้ตะเกียนตะไดแค่โหลดนิดนึง
โหลดนิดนึงทะลุไหมทะลุเนาะ
แต่รู้ดิ
อ๋อโอเคนะแต่ว่าคือถ้าเรางบเยอะหน่อยก็คือตัดเอา
ตะเกียนดีกว่า
แต่ว่าเจาะบางคนถูกกว่าหรือไง
มันเจ้าของไม่มีเวลารถมันต้องใช้งาน
ทุกวัน
เราต้องถอดเราไม่ได้มีสับเลยเราต้องถอดไปทำอย่างน้อยต้อง2
อ๋อ
วันนะ
2 วันเนาะ
ถ้าลงกลึงงานว่างก็วันเดียวเสร็จแต่ถ้าลงกลึงงานไม่ว่าง2
วันเดียวเสร็จ
วันแต่เจ้าของรถมันต้องใช้งาน
ครับนี่บอมยึดน็อต4ไหมหรือยึด2
ยึด2
ยึด2นะข้างละหนึ่งเนาะ
ใช่
โอเคนี่เรือนดูดสดเลยบอม
สุดไม่มันมีตอกรองอยู่แต่ถอดไม่ลืมใส่
เอาสเปคเครื่องคันนี้ตอนที่วันไปทริปทำยังไง
53
คือตอนแรกนั้นยังเป็นลูกเดิมแคม
ท่อนล่างเดิม ลูกเดิมเข็ม
ที่เราเห็นวันนั้นเนาะแล้วแป๊บๆมาเป็น53แล้ว
ใช่ 53 5ใส่ก่อนวันไปทิปคืนหนึ่ง
แล้วก็ไป run-in เลยหรือไง
ไม่รันนินหวดเลยว่า
หวดเลย
คืนนี้ไม่ต้องรันนินนะ
อ่ะแล้วพอมาวันเนี้ย
ตอนนี้ก็เป็นตั้งแต่วันไปทิปก็เป็น53เหมือนเดิมแค่ถอดท่อออก
53เหมือนเดิม ถอดท่ออ๋อท่อคือคนละสูตรกัน
ก่อนนะลูกอะไร
ไหม นี่ลิ้นเท่าไหร่บอม
ใบเย็บ8ดินเดิมควานใบเย็บ18
ควาย28เลยเหรอ
28บางคนก็ใส่ตามทิปเนาะ
โอ้ยใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่
53ใส่ลิ้น CV ได้ไหม
ได้
วิ่งได้ไหม
ยังได้เหมือนกัน
อ๋อแต่มันจะโล่งไปหน่อยไหมใช่ไหม
แล้วแต่คนเลยอ่ะ
แล้วแต่คนไล่อีกอ๋อเอาแล้วก็พวกตอนล่างในเนี่ยบอม
แล้วแต่คนเลย เดิมดิกๆเลยไม่เคยแกะนะ
เอาเดิมดิกๆเดิมดิกๆทางเนี้ยข้างเนี้ยนะ
ไม่เคยแกะเลย สตาร์ทมือ ตั้งสองข้างเลยไม่เคยแกะ
ไม่เคยแก่เชื่อได้ไหมนี่
ใช้ได้
อ่ะเชื่อได้เอาโอเคแล้วก็ท่อนี้คือเอาไว้วิ่งใช้งาน
ท่อเอ็กไซเคิล ใช้งานเสียงดังเบาๆเพราะท่อลูกเสียงมันจะดัง
อ๋อดังเกินไปอันนู้นแป๊บเหรอบอม
แป๊บแป๊บ
อันเนี้ย
อันนี้ปกติ
ตะแกรงไหม
ตะเกียงปกติ
ตะแกรงเป็นยังเป็นไส้เส้นไม่เหลือไส้เดิม
ไม่ใส่เดิมปกติตรง
ตรง ไส้ตรงนะ
เอ็กไซเคิลต้องเข้าเลย
เอ็กไซเคิลเอ็กไซเคิลพี่เอ็กดูคลิปไหมเนี่ย
หลายลูกเลยทำมา53
<laughs> เอา เอาท่อตัวนี้โอเคนะ
โอเคใช้งานครับ
โอเคโอเค ครับบอมโชคหลังโชคหลัง
ช่วงหลังโชคเดิมใส่หูโหลดนี่ไม่เน้นอะไรมาก
โชค เดิมใส่หูโหลดมันเตี้ยลงไปกี่มิลได้บอม
โอ้เจ้า280อ่ะโชคความ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริง
ลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ลงมาอย่างนั้นเลย
280เลย
หูเดิมยาวหน้า
ท่าไหนได้หูเดิมประมาณไหนบอม
หูเดิมโอ้ยาวลงมาเกือบถึงนี่อ่ะ
ถ้ายาวประมาณถึงนี้ได้ไหมถ้าเทียบ
จะเทียบประมาณตรงนี้อ่ะ
ประมาณนี้เลยเหรอวันนี้ลงไปเยอะนะ
ลงเยอะ
แล้วเวลาวิ่งสะบัดไหม
ไม่สะบัด
แล้วเวลาบอมขี่เองเนี่ย
ชี้เองไม่สะบัด
สะบัดไหม ไม่นะ ครับแล้วก็ด้านหลังมีอะไรอีกบอม
ไม่มีอะไรมี
ด้านเบรกตรงเนี้ยมีอะไรไหม
เดิมเดิมมาเลย
เดิม
เดิมหมด
หมด โอเคคือเจ้าของเอาไว้
ใช้งาน
ใช้งานเนาะ ล้อหลังหน้าหลัง14เนาะบอมเนาะ
14รถบ้าน
14รถบ้าน
เน้นที่เครื่อง
เน้นที่เครื่อง LED เอาแล้วก็เบาะนี้
เบาะ
อะไรกิด
กิดเลสซิ่งโปร
กิดเลสซิ่งโปร แท้ทั้งลูกเนาะ
ทั้งลูก
เท่าไหร่บอมตัวนี้
700 กว่าบาท
700กว่าบาทครับผมฝั่งนี้อันนี้สเตอร์ดูได้นะคันนี้นะ
ดูได้
คันนี้ไล่ให้เจ้าของขับเองหรือว่ายังไง
เจ้าของจะเป็น
ไล่อยู่เท่าไหร่บอม
เจ้าของขับอ่ะใส่14 26
14 26เลย
แต่ถ้าเจ้าของขับ 110 โล
เจ้าของน้ำหนักเท่าไหร่ 110 โลเลยเหรอโอ้
นั่นนะไม่ใช่มันเดินอยู่
อะ
นั่นยืนอยู่
นี่เจ้าของใช่ไหมเจ้าของรถไหมฮะ ใช่ครับตัวเล็กนะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเอา
แต่ถ้าเป็นผมครับคนเบาๆครับอ่ะ 15วันนั้นไป14
สี่ วันนั้นใส่เท่าไหร่วันนั้น
25 ตัด
14 25 14 26ออกฟันหนึ่งเนาะ
วันหนึ่ง
ตัดเลยเหรอ
ตัด
นั่น4 25นะ
การจะเป็นเตอร์ตอนนั้นเนี่ยไม่มีเครื่องมือ
หมดแล้ว เอาโอเคโซ่เป็น420เลยเนาะบอมเนาะ โอเคน้ำมันอะไรนี่บอมไล่
E 10 E 85มันเลย
E 10 E 85สูบ E อะไร
E 85
E 85นะทำสเต็ปเครื่องไอ้นี่ก่อนบอมถ้าทำเริ่มต้นที่เท่าไหร่ที่ทำอยู่อะรับ
ขับเล่นขับสนุกมันมีหลายสเต็ปเอาขับสนุก
ทำอยู่ เอาเริ่มต้นเลย
เริ่มต้น5,500
เอาปะหน้าได้อะไรมั่ง
ลิ้นหัวฉีดลูก เสื้อเดี๋ยวทำขวา
ทำฝา
พร้อมครับง่ายๆไม่รวมผ่าท่อนะแต่ว่า
5,500ใช่ไหม
ผ่าหน้า
เอาแบบว่ามารถเดิมอ่ะ
รถเดิมๆเลย
จบเอาไม่เอาแบบมารถเดิมแล้วพร้อมขับกลับเลยพร้อมท่อเลยเท่าไหร่
นั่นแหละ อ๋อพร้อมท่อบวกท่อไปอีก1,750
1,710
ก็เป็น เท่าไหร่วะ
7,000 กว่า
7,000 กว่า
ครบ
แต่ส่วนมากจะไม่รวมท่อเพราะว่าเด็กมันจะใส่ท่อมาแล้วท่อตลาดอ่ะท่อตลาดมันก็วิ่งได้
อ๋อแล้วมัน จะเข้าสู่เรา
เข้าได้
ก่อนไม่เต็มร้อย
ขับสนุก
ขับสนุก
เน้นขับสนุกตรงหันหน้าไม่ร้อยห้าประมาณนี้
หน้าใหม่ 155ตัวนี้ไม่หนักไม่บอก
ขับได้
กับตัวเก่า
ก็ใกล้เคียงไม่แตกต่างกันเยอะ
ไม่แตกต่างกันเยอะ
สักขีดสองขีดประมาณนี้
ขีดสองขีดเนาะ เอาฝั่งนี้ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีอะไรเลยเดิมเดิมเดิมดิกๆเลย
เดิมดิกๆเลยนี่ น็อตก็มีน็อตแต่งบางจุดเนาะ
บางจุด
เอาแล้วก็ถังน้ำมันอะไรนี่มีไหม
ไม่มี
แต่งอะไรไหม
ไม่แต่งอะไรเลย
ไม่แต่งอะไรเลยเดิมหมด
เดิมหมด
เอา E85 นะคันนี้นี่สาย E85 นะบอม โอเคปั๊มติ๊กเดิมไหมนี่
คุณเนี่ย เดิม
เดิม เชื่อได้นะ
เชื่อได้
เชื่อได้
ไม่เคยโกงใคร
ในใจ
ไม่ได้
<laughs> โอเครถ30,000 34,000นะ
รถทิปเลยคันนี้
เอาบอมติดเครื่องไหนฟังเสียงหน่อยคันนี้เบิ้ลได้ไหม
มันได้
ไหนบอกไม่ดัง
ไม่ดัง
ดัง พอแล้วบอมมีกุญแจเลยบอม โอเคน่าจะประมาณนี้เนาะ E85 นะบอมนะ
ที่ไปหน้า
โอเคเอาขอบคุณบอมมากครับผมบอมอีกที
ก็ใช้รอนทีวี
<laughs> สวัสดีรู้งานแล้วนะ
ดูอันนี้
โอเคขอบคุณบอมมากครับผมสวัสดีครับ ครับบ๊ายบาย
ไอเด็กนี้มันห้าวจริงๆนะครับผมไอบอมนี่โอ้โหยอมกับมันเลยนะกับคำพูดมันนี่คือมันพร้อมที่จะบวกตลอดเวลานะผมถ้าเจอรถคนอื่นนะผมก็จริงๆรถคันนี้นะเจ้าของน้ำหนัก110กิโลนะผมสเตอร์14 26ถือว่าเล็กนะครับถือว่าเล็กมากถ้าเทียบกับน้ำหนักคนนะครับนะลองเอาไปคำนวณดูนะว่าถ้าคนเบากว่านี้นะผมจะใส่สเตอร์เท่าไหร่นะครับผมสเต็ป53ร่างเดิมนะครับก็ส่งหน้าไมค์150บวกแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับคนขับน้ำหนัก110กิโลนะครับคันนี้นะ
ใครสนใจเป็นสปอนเซอร์ช่องนะผมรีวิวร้านโปรโมทสินค้าต่างๆ add ไลน์ไปที่ THEBELLZA889 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ